าว วันนี้ได้คอมใหม่เยี่ยมไปเลย ฉันรักคอมของฉันมากเลยนะเนี่ย ฉันว่าพวกนี้ไปอวดเพื่อนก็ดีนะ อุ๊ยตก มันจะพังไหมเนี่ย ไม่พัง โอ้ย ใช้เขายูนิคอร์น ให้เดี๋ยวนี้ที่หลังห้องฉันมีโต๊ะด้วยไม่งั้นตั้งคอมไม่ได้แน่เลย ฉันรักคอมใหม่ที่สุดนะเนี่ย ได้เลยได้โอ้ย ถ้ามันชอบตกมันไม่มีขาตั้งอ่ะ อืม ฉันเปิดช่องในแอป TikTok ใน YouTube ดีกว่า ผู้ติดตามฉันเยอะนะเนี่ยตั้งสองร้อยแล้ว ว้าว เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ดูคลิป My Little Pony ดีกว่า นี่ลูก นี่มันดึกมากแล้วนะรู้ไหมหนูยังไม่เข้านอนเลยเหรอ นอนเดี๋ยวนี้นะ โอ้แต่แม่หนูกำลังเล่นคอมใหม่นะ แม่ไม่น่าซื้อคอมให้หนูเลยนะเนี่ย รีบนอนเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นแม่จะยึดคอมแน่ โหแม่โอ้ย ก็ได้ค่ะ ฉันเกลียดแม่ที่สุดเลยฮะ ต้องมาเก็บคอมมึงแล้ว เราก็ต้องเข้านอนช่างมาเถอะยังไงพวกนี้ก็ต้องไปอวดของกับเพื่อนอยู่แล้วแหละ แล้วก็ไปอวดสมุด My Little Pony ใหม่ของฉันด้วย ทุกคนต้อง ต้อง ทุกคนต้องแปลกใจแน่เลยว่าฉันได้ไงแล้วว่าฉันเป็นคนรวยที่สุดในโลก ในฐานะลูกของเจ้าหญิง รีบนอนดีกว่า ในตอนเช้า อืมเออนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ฮะเจ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีแล้ว โอ้ยเกือบจะสองโมงแล้วเนี่ยทำไมแม่ไม่มาปลุกแฮะรีบเก็บของดีกว่าโอ้ยเก็บคอม ไม่เก็บแล้วสมุดไม่ต้องไปอวดหรอกโอ้ยเอาไปอวดด้วย เฮ้ยทำไมไม่เห็นมาปลุกเนี่ย เฮ้ยตอนไหนลูกฉันจะตื่นเนี่ย นี่แม่ รู้ไหมมันกี่โมงกี่ยามแล้วหนูจะเอิมไปอวดโอ้ไม่ใช่หนูต้องรีบไปโรงเรียนนะไปแก้รอทำไมแม่ไม่ปลุก อ้าวก็แม่อยากหัดให้หนูตื่นตื่นเช้าเองบ้าง โหแม่ก็รู้นี่ หนูเป็นลูกเจ้าหญิงนะหนูต้องหัดตื่นแบบแม่ เฮ้ยก็ได้ค่ะ นี่เหรออาหารเช้าใช่จ้ะ อืมน่ากินจังหนูไม่นั่งโต๊ะหรอกหนูต้องรีบไปแล้ว งั้นกิน ไปก่อนนะคะเอ๊ะยังไม่หมดเลยนะเนี่ยกลับมานะยายลูกป้า เฮ้ยช่างลูกเขาเถอะอย่างงั้นฉันกินแทนแล้วกันอาหารนี้วันนี้อ่ะฉันทำสุดฝีมือเลยแฮะ นี่ว่าไหมทำไมวันวันนี้ทวายเออทำไมวันนี้ทไวลี่มาสายจัง ฉันก็ว่างั้นแหละพิงกี้พาย อืมฉันก็ว่างั้นแหละ <laughs> ทุกคนฉันมาแล้ว ขอโทษนะที่มาสาย อืม ไม่เป็นไรหรอก เออหวัดดีทุกทุกคน อืม เออหวัดดีทวายและสปาร์เคิลหวัดดีจ้า รู้ไหมวันนี้ฉันมีของมาอวดด้วยฮะ อะไรเหรอ ของอะไรอะ ปีก่อนเธอก็มาอวดมีแต่ของดีๆเลย ฉันอยากเป็นลูกคุณหนูบ้างอะ อืม เดี๋ยวของอะไรเหรอ ดูนี่นะ นี่ ว้าว อะไรเหรอ นี่เป็นคอมรุ่นใหม่ของฉันเอง นี่รุ่น อืม รุ่นสมาร์ทโฟนเลยนะเนี่ย ส่วนนี้สมุดใหม่ฉันเอง สมุดมาจันโพนี่แท้เลยนะเนี่ย มีประวัติของเหล่าม้าน้อยโพนี่ที่ ที่เป็นมิตรภาพสายรุ้งอะ ว้าว ฉันอยากเป็นลูกคนรวยด้วย ฉันอยากเหมือนกัน ฉันก็อยากนะ มันดีอย่างนี้แหละลูกคนรวยอ่ะ อืม พิงกี้พายเธอว่าไหมทำไมทไวลี่เหมือนอวดรวยเลยฮะ ฉันก็ว่างั้นแหละแต่ก็ดีนะ เธอซุบซิบอะไรกันอยู่เหรออ้าเปล่าไม่มีอะไรหรอก เพราะอืม ฉันเริ่มจะหิวข้าวสิ ฉันไปหาข้าวกินก่อนนะ อืม แต่นี่มันเพิ่งเช้าเองนะทไวไลท์ อ๋อพอดีว่าฉันไม่ได้กินข้าวเช้ามานะสไปซ์อืม เฮ้ย เออโอเค โอเค โอเค เพราะฉันก็ไม่ได้กินมาด้วยเหมือนกัน ฉันไปก่อนละ ฉันไปด้วย เฮ้ย ฉันไปด้วยคนดิ ว้าเธอว่าไหมอาหารร้านนี้น่ากินมากเลย เออใช่ ฉันสั่งพายน่ากินเหมือนกัน ฉันสั่งโดนัทฉันรักขนมหวานที่สุด ฉันสั่งพายเหมือนกันจะเป็นพายครึ่งนะ ฉันสั่งน้ำอ่ะฉันไม่ชอบกินอะไรหรอก ฮ่าฉันเริ่มกินก่อนแล้วกัน อืม พายรสชาตินี้อร่อยกว่าที่แม่ฉันทำเลยฮะนะเนี่ย อืมอร่อยจริงๆแหละ เอ๊ะใครนั่งโต๊ะหนูน่ะ อ๋อที่ว่าจะเป็นรุ่นพี่อ่ะชื่อเรนโบว์แดชอ่ะเขาชอบกินชานมไข่มุกอ่ะ <gasps> รุ่นพี่คนนั้นเหรอ ในใจของทไวลี่คิด เขาหล่อมากเลยนะเนี่ย ฉันอยากคู่ขวัญใจเขาจังอ่ะ อืม อืม แอบไปทักเขาก็ไม่เป็นไรแฮะ อืม เธอเป็นไรเหรอทไวลี่เธอดูแปลกๆนะ หน้าตาเธอแดงฉ่ำเลย ไม่มีไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอก